2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ถึงเขต 5 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ วันนี้นายถาวรคูนิรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เป็นประธานในพิธี ขณะนี้ประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้ว ต้อนรับประธานทั้งหมดตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประธานในพิธี ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาตามลำดับ ขอเชิญทุกท่านประนมมือค่ะ ประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นประธานในพิธีประจำจุด เพื่อรับการทำความเคารพ
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1ในนามของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี กระผมขอขอบพระคุณท่าน เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2563 บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1เชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์ วางบนพานหน้า พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งละสำรับ
4. นายทัศนัยใจแน่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 7. นายนรคิต อธิเวช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 และ 114 นางสาวเอื้อมพรสายเสมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ
การเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา และก็มัธยมศึกษา ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ท่าน ผู้อำนวยการสถานศึกษา และพี่น้องเพื่อนครู ทุกท่านครับ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1เป็นผู้จัดพิธี มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ให้กับผู้ที่ได้รับการ พระราชทาน ประจำปี 2564 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิริมงคล อย่างยิ่งกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1และในโอกาสนี้ ผม ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับทุกท่านนะครับ ที่ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง กับวงตระกูลของเรานะครับ ผมขอให้ท่านจง รักษาคุณงามความดี อันนี้ไว้ตลอดไปขอบคุณมากครับ
ผู้ร่วมพิธีทั้งหมดตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว